เราจะไปตลาดปลาที่ซึกิจิกันค่ะ
คนอย่างร้าน
ทุกคนมันไม่ได้กินหรอกนะวันนี้ ยังไม่ได้กินสักร้าน
ไม่มีหิมะเลย
อย่าถามหาหิมะค่ะดูแดดด้วย คนเยอะมากค่ะ เซลฟี่ไปเลยจบถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะคะป๊า ยิ้มมาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ วันที่สองเริ่มแล้วนะคะ เราจะไปตลาดปลาที่ซึกิจิกันค่ะ เย้ แล้วก็พี่ตั้มกับป๊าป๊านะคะ ฮัลโหล ไปขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ มันจะไปลงที่ตลาดปลาเลยนะคะ แล้วก็ไปที่สถานีที่ซึกิจิเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปนะคะ เจอกันจ้า สบายมาก เมื่อกี้จะใส่เสื้อแขนกุดค่ะ เกือบหาทำ ทุกคนเราอยู่ที่สถานีนะคะ เราเดินทางโดยใช้บัตรนี้นะคะซุยกะค่ะ แต่ว่ามีซื้อ tokyo ไวพาสไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปฟูจิกับอีกวันนึงเราจะไปกาลายูซาวะนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ในเซเว่นลอสันอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็แตะเข้าตั๋ว subway ได้ เฮ้ยต้องอ่านวิดีโออย่างเดียวไม่ทันแล้วภาพนิ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ยูราคุโจ station นะคะ เรานั่งมาจากอิเคบุคุโร station ค่ะ เดี๋ยวต้องไปเดินไปที่กินซ่า station นะคะ แล้วก็ไปต่อจากกินซ่า station ไปที่ซูกิจิ station ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ถึงที่ซูกิจิ market แล้วนะคะอ๋อยังไม่ถึงนี่หว่า ต้องเดินอีก <laughs> จะไปตลาดปลานะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ <laughs> สองนิ้วอีกแล้ว
ไม่มีหิมะเลย
อย่าถามหาหิมะค่ะ ดูแดดด้วย วันนี้ทริปอยากจะไปหลายที่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้วันเสาร์อะทุกคน ตลาดปลาคนเยอะมาก ทุกคนตลาดปลาที่ซูกิจิคนเยอะมาก ตั้งแต่เดินมาได้กินยังคะสักร้าน ยังไม่ได้กินสักร้าน ทุกคนมันไม่ได้กินหรอกนะวันเนี้ย จบเบอร์รี่ที่เขาบอกไง แต่จะได้กินเปล่า จากใจเลยว่าตลาดปลาคง ได้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ <laughs> คลิปตลาดปลาคงได้เพียงเท่านี้นะคะ
คนอย่างร้าน
<laughs> สรุปตลาดปลาในวันนี้นะคะ จบค่ะ ไม่ได้กินสักร้านเลย เราจะไปกินซ่านะคะ จบจากตลาดปลาแล้วจ้า
อิ่มมาก
อิ่มมาก <laughs> อิ่มน้ำ อิ่มมากโคตรโม้อะ
กินปลาจนอิ่ม
โอเคค่ะ เรามากินซ่าแล้วนะคะ เย
ดีใจมากค่ะเจอถังขยะ
้ <laughs> ถ่ายรูปดีกว่า โอ้ยชวนไปดูซากุระแล้วแน่เลยอะ กินซ่านะคะ มาถนนที่เขาปิด ให้ถ่ายรูปให้เดินเล่นนะคะ
ดูคุณพี่ระวังอะไรคะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไร ธรรมชาติ ค่ะจะมากินร้านนี้ค่ะ Blue Lily Lunch ไปดูกันค่ะ ร้าน Blue Lily
พรุ่งนี้ติ่มซำ
ติ่มซำก็ได้
ไอ้นี่ก็มี
นี่นะคะร้านนี้ ก็น่าจะเป็นพวกติ่มซำนะคะ ที่กินตอนเที่ยงนี้นะคะ แล้วไปเดินที่กินซ่าข้างนอกต่อค่ะ โอ้โหปอเปี๊ยะ อันนี้อร่อย สปริงโรลอะ ดูเกี๊ยวซ่า ใหญ่สุดๆ มันแบบมีน้ำเหมือนเสี่ยวหลงเปาอ่ะ อร่อยแน่ อร่อยทุกอย่าง น้ำจีบอะไร
จิบกุ้ง
แต่เกี๊ยวซ่าดีมาก มีทุกอย่างเลยเนาะ อร่อยไหมคะทุกคน แรงเลยนะคะ แต่มีลมเย็นๆค่ะ เดินเล่นต่อที่กินซ่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อ ไปวัดอาซากุสะค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาถ่ายรูปตรงมุมนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแนบรูปให้นะ สวยมากๆเลยค่ะ เขาปิดถนนให้เดินวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ ถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะคะป๊า
ครับผม
<laughs> วิดีโอ เอ้ยยิ้มมาอีกแล้ว <laughs> โอเค รอ น่ากินอยู่นะ อ๋อเขามีข้างบนนี่ไง เป็นรสมีหลายรสนะคะ มีเต็มเลย กันดะ station แล้วนะคะ เราจะนั่งต่อไปที่อาซากุสะค่ะ ไปที่กินซ่าไลน์นะคะ เอาไปเลิกกันหมดเลยเหรอ <laughs> ฉันลงบันไดคนเดียว อ่ะ มาถึงแล้ว แล้วก็ไปเซนโซจิ Temple เลยจ้า ขึ้นไปเลยนะ ถึงแล้วจ้ากำลังเดินไปวัดแล้วนะคะ คนเยอะเหมือนกันอะ เยอะทุกที่อะวันเนี้ย เดินไปเลยค่ะ ออกมาทางออกแล้วก็เดินตรงไปเลยค่ะ เซนโซจิ Temple คนเยอะมากวันเสาร์ แต่คือเราไม่มีวันไหนมาแล้วก็เลยมาลงที่วันเสาร์นะจ๊ะ เยอะไหมพี่ตั้ม ก็ถ่ายรูปเสร็จก็มาเดินก่อนนะ แล้วก็ไปซื้อนู่นของฝากข้างในนะคะ ถ้าใครอยากซื้อเขานั่งวาดรูปให้ได้นะคะ เก๋มาก คาเฟ่ไอติมทุกคน เขาให้ซื้อในแอปนี้นะ แล้วใส่เงิน โอเค ไปรอตรงนั้นเลย โอเค นี่แล้วเขาจะเอามาให้ตามออเดอร์เราเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ thank you มิวขอมา ทุกคนอร่อยไหมคะ ให้ยืนกินหน้าร้านเลยนะคะ อร่อย แวะซื้อของฝากนะคะ tokyo บานาน่าแบบใหม่ โมจิต่างๆ
ของฝากเนี้ยน่ารัก
เออ แวะซื้อธูปค่ะ ธูปหอมมากเลย แวะซื้อสตรอเบอรี่นะคะ ซื้อสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลมา
โอ้ยแล้วลาน่ากินหน้าเละเทะเลยดิ
ลองดูดิ อร่อยไหมคะ <laughs> อุเอโนะแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาเมโยโกะสตรีท มาอุเอโนะพาร์คค่ะ นั่นไงซากุระบ้านแล้วทุกคน ซูมก่อน นั่น คนเยอะมากค่ะ เซลฟี่ไปเลยโต ต้นเนี้ย ไปเซลฟี่ข้างหลังไง tokyo Station คนนับล้าน ทำไมคนมันเยอะอย่างงี้วะ คนเยอะทุกสถานีเลยอ่ะ งงมากวันเสาร์ เจอสมาชิกได้บังเอิญค่ะ โอเค มา tokyo Station นะคะ มาแวะทานน้ำกันค่ะ แล้วก็มาแวะซื้อของฝากนะคะ ของขายเยอะมากในสถานี tokyo Station นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ซื้อของที่อุเอโนะ Station อีก คือแบบของเยอะจนแบบเยอะมากจริงๆ ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ เจอกันค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับไปเก็บของที่โรงแรมนะคะ แล้วก็จะกินข้าวแถวนั้นเลย อิเคบุคุโระนะคะ มันดูสดมากเลยอะ เราจัดไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวของที่เราซื้อมาในวันนี้นะคะ เยอะอยู่ ตั้งแต่เที่ยง มันเหมือนมากะลองอ่ะทุกคน ไส้บลูเบอร์รี่นี่นะคะ อร่อย ชิมเล็กน้อยก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อนะคะ นี่ tokyo บานาน่า กล่องจิ๋วแล้วนะเดี๋ยวนี้ มีหลายกล่องให้เลือกว่าจะเป็นแบบเล็กกลางใหญ่นะคะ แล้วแต่อันนี้เราซื้อไปฝากคน นี่ไปซื้อชาเขียวมาด้วยนะคะ น่าจะอร่อยหมดก็เลยลองสักหนึ่งถุง แล้วก็โมจิค่ะโมจิ น่ากินทุกอันเลย เดี๋ยวจะไปซื้ออีกนะคะ แล้วก็อะไรอีก ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกเส้น ดูเค็มๆเนาะ อันนี้ค่ะ ถั่วพิสตาชิโอ เราซื้อรสแบบ อันนี้คือรส อะไรสักอย่างอะที่มันไม่ใช่วาซาบิแล้วแต่เราซื้อวาซาบิมาด้วย อร่อยอยู่แล้วอันนี้ เรามาแกะถุงต่อค่ะ อันนี้คือธูปกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ เราไปซื้อตรงวัดเซนโซจิ Temple ค่ะ อันนี้ก็คือจักาบี้ด้วยค่ะ อร่อยมากอยู่แล้ว แต่คือเราจะหาซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม ได้มานิดหน่อย อันนี้ tokyo บานาน่าจ้า tokyo บานาน่า แต่เป็นแบบ เป็นลูกทรงกลมๆอ่ะ อันนี้ได้มาจาก อิเคบุคุโระ Station นะคะ เอาของหล่น อิเคบุคุโระ Station นะคะ อันนี้เป็นแบบแป้งโมจิอะ ไส้ถั่วดงถั่วแดงอะไรแบบนี้ อร่อยมาก อันนี้ก็คือโมจิสตรอเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก ไปลิ้มลองกันได้ ถ้าใครมาแถว อิเคบุคุโระนะคะ นี่ นางงกอย่างเงี้ย ก็อร่อยนะ แล้วก็มีซื้อนี้ด้วย มันเป็นมันฝรั่งเคลือบหวานๆกรอบๆแบบนี้ เห็นแบบเขา recommend ก็เลยลองดูนะคะ กรอบๆหวานๆแบบเคลือบน้ำตาลอะไรเงี้ย ก็อร่อยดีนะ กินเพลินๆ อืม ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสามสิบห้าค่ะ กำลังเดินไปทานข้าวเย็นกันนะคะ เย็นไหมคะอามา
เย็นมากค่ะ
<laughs>
สบายมาก
สบายมากค่ะ ย่านอิเคบุคุโระก็คือคึกครื้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะทุกคน ย่านที่เราพักคือแบบแสงสีสันสดใสมาก อิเคบุคุโระค่ะ มันก็เป็นย่านที่แบบร้านเยอะเหมือนกัน วันนี้เราอยู่แถวๆนี้ก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องตื่นเช้าไปฟูจิค่ะ ตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้วนะคะ ไปหาร้านกินกันอยู่เลย อากาศสบายมากเลยนะคะ ตอนเย็น แต่คือถ้าเช้าหรือว่าตอนเที่ยงเนี่ย เช้าก็ยังเย็นอยู่ แต่ว่าตอนเที่ยงถ้ามีแดดก็คือร้อนนะคะ แล้วก็เออใน metro อะไรแบบเนี้ย subway เขาอะก็คือร้อน เหมือนไม่มีแอร์ จะเป็นลมค่ะ เพราะว่าเสื้อชุดหนาๆก็จะเป็นลมนะคะ เรามากินแถวแถวโรงแรมเรานะคะ จะมีพวกราเมน ไก่คาราเกะ เกี๊ยวซ่า อะไรแบบนี้ มันก็เหมือนแบบฮาจิบังบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวลองกินดูก่อนนะคะ น่ากินนะคะ ซุปก็เข้มข้น เนี่ยไอ้น้ำมันเนี่ย เพิ่มความอร่อยให้มากขึ้น ว้าว ยอด
ไหวไม่ไหว
เย็นมากอ่ะ เออ
อยากใส่เสื้อ
<laughs> เย็นมาก นี่ใส่แมสเพราะว่าลมตีหน้าค่ะ
เนี่ ย
โอ้โห ต่างกันมากเลยตอนเช้ากับตอนเนี้ย เย็นมาก ในส่วนของวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็เดินกลับโรงแรมเรียบร้อย ถึงแล้วพอดีเลยค่ะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อ๋อ ถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เจอกันค่ะ คลิปต่อไปค่ะ